สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดช่องใหม่กันนะคะ เป็นช่องใหม่ของอุนะคะ ก็คืออุเนี่ยก็เป็นแม่บ้านคนหนึ่งนะคะที่ ทำงานที่บ้านนะคะ หลักๆก็คือทำงานที่บ้านก็คือหลายๆคนนะคะ ที่ก็เหมือนอุเลยสาวๆ หลายๆคนที่พอแต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ย เราก็จะดูแลครอบครัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีเราก็จะ ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองน้อยลงจากสมัยก่อนที่เราสาวๆนะคะ แล้วก็ จริงๆเราก็ยังสาวอยู่แหละ แต่บางทีเราอ่ะก็มักจะ รักครอบครัว ดูแลสามี ดูแลลูก ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเนี่ย บางครั้งอ่ะเราก็จะละเลยตัวเองใช่ไหมคะ คืออูเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ พยายามดูแลตัวเองด้วยการลดน้ำหนักดูแลหุ่นเนี่ยมาตลอดนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าช่องนี้นะคะคือแบบชีวิตจริงเลยไม่เฟกนะคะ ช่องนี้ไม่ชอบเฟกนะคะ เพราะว่าเบื่อละชีวิตเฟกเฟกนะคะ เอาชีวิตจริงดีกว่า ชีวิตจริงของแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งนะคะ แต่อู้อยู่ในเมืองไทยนะ ไม่ได้อยู่ในเมืองนอกนะ ที่ทำงานที่บ้านดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ เราต้องหันกลับมาดูแลตัวเองด้วย สัญญาไหมว่าเราจะเป็นเพื่อนในการดูแลตัวเองเนี่ยไปตลอดทางด้วยกันนะคะ คืออู้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อ้วนมาก แต่เมื่อก่อนน่ะเคยอ้วนถึง 80 กิโลกรัมมาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 52 53 54 หรือ 55 ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ยเรากินมากกินน้อย แล้วก็บางทีว่างไม่ว่างในการออกกำลังกาย คือผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะขี้เกียจออกกำลังกายนะคะ คืออู้ตอนนี้อายุปีนี้ปี 64 เนี่ยเข้า 42 แล้วนะคะ ไม่ได้อายุน้อย ไม่ได้เป็นเด็กอ่อๆนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ใช้ชีวิตอยู่กับสามีมาเกือบ 10 ปีแล้ว แล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แน่นอนค่ะ ชีวิตครอบครัวอาจจะไม่ได้ราบรื่นนักนะคะ แต่กระนั้นเองก็ตามเนี่ย อู้อยากบอกผู้หญิงทุกคนว่าเราต้องหันกลับมารักตัวเอง ไม่ว่าใครจะรักเราหรือไม่รักเราหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เราต้องรักตัวเอง ซึ่งวันนี้อู้ตัดสินใจแล้วว่าเราต้องเลือกที่จะกลับมารักตัวเองนั่นคือเรื่องสำคัญ อย่างที่บอกนะคะ ช่องนี้ไม่เฟกนะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่เราจะออกกำลังกายดูแลตัวเองแบบง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่ว่ายิมจะปิด ยิมจะเปิด โควิดจะมี โควิดจะไม่มีหรืออะไรก็ตาม whatever เราไม่สนใจนะคะ เราจะโฟกัสที่ตัวเรา แล้วก็ทำอะไรที่ คือแม่บ้านทุกคนนะแน่นอนเราประหยัดเงิน ถูกต้องป่ะ เพราะเราประหยัดเงิน เราคิดถึงอนาคตสำหรับครอบครัวเสมอ เราจะไม่เหมือนกับ หลายๆคนที่เขาแค่ฉาบฉวยหรือว่าอะไรก็ตาม เราจะคิดถึงลูก เราจะคิดถึงครอบครัว คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงอนาคต คิดถึงแบบว่าเวลาเรา อยากช่วยเหลือคนอื่นได้ หรือไม่อยากให้ครอบครัวเราเดือดร้อน ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่คิดเหมือนเรา ซึ่งเป็นเรื่องของเขา เราไม่สนใจ วันนี้สิ่งที่อู้ทำเนี่ยคืออู้บอกตรงว่าอู้ไม่ใช่คนที่ไม่สวย แล้วก็ไม่ใช่คนที่สวยมาก เป็นคนธรรมดา นี่ก็คือหน้าแบบ ไม่ได้แต่งหน้าสดแล้วใช้ iPhone ถ่ายด้วยนะคะ iPhone ก็รู้อยู่ดีว่ามันทำร้ายเราขนาดไหนเนาะ นี่คือช่องไม่เฟกแล้วก็อยากมาชวนคุณทำเพราะถามว่าคนที่เป็นแม่บ้านอะเอาจริงเฮ้อะใครมันแต่งหน้าอยู่บ้านตลอดเวลาบ้างน้อย ถ้าเกิดไม่ได้แบบระดับไฮโซแบบร้อยล้านหมื่นล้านที่แบบว่า มีคนช่วยเราทำงานทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่บ้านมากนะแต่บางคนอาจจะไม่ดูแลตัวเอง บางคนดูแลตัวเองแต่อู้เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ก็คือโอเค ผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองใช้อยู่แล้วนะคะ แต่สำคัญคือการที่เราจะดูดีเนี่ยรูปร่างของเราเนี่ยมันต้องดูดี ผิวพรรณของเรามันต้องดูดี นั่นมันก็ต้อง ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยอยากจะสวยอยากจะดูดี แต่คนไม่ดูแลตัวเองมันเป็นไปไม่ได้ อันนี้ความจริง ซึ่งการประหยัดเวลาในการดูแลของอูนะคะ คืออูอยากบอกว่าวันนี้ เมื่อก่อนเนี่ยอูเคยหนัก 80 กิโล ตอนนี้อูหนักประมาณขนาดนี้อูเคยใช้หลาย ๆ วิธีในการลดหุ่นมาแล้ว ซึ่งก็มี คือวิธีที่อูใช้นะคะ ก็มีทั้งใช้อาหารเสริมไปสถาน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่อยากเอ่ยชื่อ เป็นสถานบริการสำหรับการลดหุ่นให้สาวๆ อูไปใช้คอร์สมาหมดแล้วนะคะ และสุดท้ายอูก็มาประสบความสำเร็จในการลดหุ่นจาก 80 เนี่ย มาอยู่ที่ 50 กว่าๆเนี่ย ด้วยอาหารเสริมแบรนด์หนึ่งนะคะ แต่อูก็ต้องยอมรับว่าอาหารเสริมมันราคาสูง และยิ่งในยุคปัจจุบันเนี้ย มันก็คือเราต้องประหยัด แล้วยิ่งเราเป็นแม่บ้านเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เป็นคนหารายได้หลักเข้าครอบครัว แต่เราก็มีรายได้กรุบกริบกรุบกริบของเราเล็กน้อยในครอบครัว ถูกต้องไหม ซึ่งเรารู้ดีว่าเราทำงานอะไร แต่ว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเราทำหรือไม่ทำงานเรื่องของเขา แต่วันนี้เราจะทำยังไงที่เราจะดูแลตัวเองได้ สวยได้ มีความสุขกับตัวเองได้ แล้วก็ ประหยัดด้วย ซึ่งวันนี้อูก็รู้จักหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งของมันยังไม่มา เดี๋ยวของมาแล้วค่อยเล่าให้ฟัง ซึ่งอูก็อยากจะรู้ว่ามันจะช่วยเราอะดูแลหุ่นได้จริงไหม เพราะต่อเดือนของการใช้จ่ายกับผลิตภัณฑ์นี้มันไม่แพง ก็คือหลักประมาณไม่เกิน 3,000 บาท ซึ่งราคาเรารับได้ ก็คือเฉลี่ยว่าเราดูแลตัวเองวันละ100มันไม่เกินกำลังอะวันหนึ่งไม่เกิน 100 บาท เดือนหนึ่งประมาณ 3,000 บาท ซึ่งอูว่ามันโอเคอะแต่อูอยากบอกทุกคนว่า แม่บ้านทุกคนคะ มันไม่มีผลิตภัณฑ์ใดในโลกที่คุณน่ะจะใช้มันแล้วคุณไม่ทำอะไรเลย แล้วคุณจะหุ่นดีคุณจะสวยมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งหนึ่งก็คือ you are what you eat คุณกินอะไรคุณได้สิ่งนั้นนะคะ และ แน่นอนอูก็อยากที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ถ้าเราอายุ 40 แล้วเนี่ย เราไม่ใช้อะไรเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันยากที่คุณจะกินอาหารธรรมดา แล้วก็ออกกำลังกาย คือคุณต้องไปฟิตเนสขนาดไหน คุณต้องจ้างเทรนเนอร์ขนาดไหน ซึ่งอูก็เคยทำมาแล้ว คือต้องไปฟิตเนสอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งอะ4 วันนะ ซึ่งลูกชายอูเขาก็ชอบแนวนั้น เขาก็ยังไปอยู่ แต่อูแบบว่า โอ้ ไม่ชอบอะคือแบบมันต้องไปเล่นจริงๆจังๆต้องไปยกเวทต้องไปนู่นนี่นั่นซึ่งแบบเราก็อายุเยอะแล้วพอเล่นนานๆปุ๊บมันปวดพอมันปวดปุ๊บมันตึงมันตึงปุ๊บกลับมาบ้านแม่งเหนื่อยเหนื่อยแล้วแม่งก็ไม่ไหวอะคือกล้ามเนื้อเราบางทีมันอาจจะฟื้นฟูไม่ทันนะคะแต่สำคัญคือสิ่งที่เราต้องกินให้เพียงพอนั่นคือโปรตีนและเราก็ต้องออกกำลังกายแบบ cardio อย่างเหมาะสม cardio คือให้หัวใจมันสูบฉีดซึ่งไม่ต้องไปคิดมากอย่างอูเองนะที่บ้านเนี่ยอูซื้อจักรยานมา1อันไว้เป็นเครื่องปั่นจักรยานคือตอนนี้เห็นไหมเสื้ออูเนี่ยเหงื่อ ผมอูเนี่ยเปียกเปียกเนี่ยเพราะอะไรเพราะอูประหยัด ประหยัดด้วยการหมักผม ไปด้วยคุณจะหมักผมด้วยอะไรก็ได้อูหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวไทยเพราะว่าหนึ่งคือมันทำให้ผมชุ่มชื้นแล้วมันประหยัดแล้วมันหอม หมักผมและปั่นจักรยานไปด้วยนี่คือการออกกำลังกายแบบ cardio อูใส่นาฬิกาซึ่งตัวนี้คุณจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่อูเองต้องการจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เรา cardio ถึงหัวใจระดับเกิน120หรือยังเพราะอัตรา rate ของอูกับน้ำหนักมันควรจะเกิน120หัวใจเต้นนะเกิน120ขึ้นไปเป็นระยะเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงสำหรับการ cardio ซึ่งอูก็ทำเช่นนั้นอูก็ปั่นจักรยานที่บ้านที่อูมีอยู่สมมุติถ้าคุณไม่มีเครื่องปั่นจักรยานนะคุณอาจจะเต้นก็ได้เต้นเปิดเพลงแล้วเต้นก็ได้เต้นหรือว่าปัจจุบันนี้มันมีแอโรบิกฟรีตาม YouTube อ่ะคุณก็เต้นตามนั้นให้หัวใจคุณสูบฉีดคุณไม่ต้องใส่นาฬิกาก็ได้หรือคุณจะใส่ก็ได้นี่คือ cardio นะอย่างน้อยคุณต้องทำทุกวันวันละอย่างน้อย30นาที cardio เพื่อ burn ร่างกายนะคะและที่เราจะออกกำลังกายไปพร้อมกันเนี่ยคือการบริหารแบบที่บริหารกล้ามเนื้อซึ่งอูจะมาชวนคุณทำไปพร้อมๆกันวันละ20นาทีทุกวันทำไปด้วยกันนะคะพร้อมกับการกินผลิตภัณฑ์ที่อูจะกินนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์นั้นมันชื่อว่าโบต้าพีนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยอูไม่ได้ใช้แบรนด์นี้ซึ่งอูก็บอกเลยว่าอูไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลเท่าที่เข้าใจกลไกของเขาก็คือตัวโบต้าพีที่เป็นเม็ดแคปซูลเนี่ยมันเป็นโปรตีนโปรตีนสำคัญสำหรับคนที่จะดูแลสุขภาพเดี๋ยววันหลังค่อยพูดกันและอีกหนึ่งอย่างเขาที่มีก็คือตัวน้ำหยดซึ่งน้ำหยดอ่ะจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า ดักจับไขมันในร่างกายหรือว่าเอาพวกอนุมูลอิสระออกไปจากร่างกายซึ่งเดี๋ยวอูก็ศึกษาแล้วจะมาเล่าให้ฟังเลขตัวของเขาคือกาแฟคืออูเป็นคนหนึ่งที่กินกาแฟแต่ไม่ได้กินเยอะแต่ผู้หญิงหลายๆคนติดกาแฟถูกต้องไหมซึ่งการติดกาแฟมันจะทำให้คุณอ้วนเพราะในกาแฟถ้าคุณกินกาแฟดำไม่ใช่ปัญหาแต่กินมากไปก็มีผลต่อระบบร่างกายของคุณแต่ถ้าเกิดคุณชอบกินกาแฟเย็นอย่างตัวอูเองเนี่ยเวลาที่ไปร้านกาแฟไม่ว่าจะชื่อดังหรือไม่ชื่อดังก็ตามอูชอบกินกาแฟที่มันมีรสหวานหรือกินเครื่องดื่มที่มีรสหวานซึ่งบอกเลยนะว่าไอ้เครื่องดื่มเหล่านี้1แก้วเนี่ยมันมากกว่าข้าวขาหมูอีกพลังงานซึ่งถ้าเกิดคุณน่ะเปลี่ยนและลดไอ้สิ่งของหวานเหล่านี้มากินของที่มันโอเคอ่ะมันจะไม่ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับคุณแล้วคุณก็ได้ enjoy กับชีวิตซึ่งไอตัวกาแฟของเขาเนี่ยมันเป็นกาแฟที่ช่วย burn ด้วยแล้วก็ให้รสชาติด้วยซึ่งอูยังไม่รู้มันดีหรือไม่ดีบอกเลยว่า ช่องนี้นะเป็นช่องที่อยากจะชวนคุณมาออกกำลังกายและดูแลตัวเองไปพร้อมกันแหละถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่อูใช้ดีจะสั่งซื้อก็ได้เป็นเพื่อนออกกำลังกายไปด้วยกันแต่บอกเลยว่ายังไม่รู้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล วันนี้เป็นวันที่อูจะเริ่มช่องนี้และยังไม่มีผลิตภัณฑ์ด้วยแต่คิดว่าไม่รู้จะรอทำไมไหนๆก็ออกกำลังกายอยู่แล้วทุกวันก็เลยอยากจะชวนคุณมาออกกำลังกายด้วยกันและกินผลิตภัณฑ์ดูอูกินผลิตภัณฑ์แล้วกันว่ากินแล้วมันเป็นยังไงโอเคมาเริ่มที่การดูหุ่นของอูกันนะอ่ะเปิดให้ดูนะ อูเองก็ไม่ได้อ้วนมากคือปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เมื่อเช้าที่ชั่งเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ54อ่ะเปิด54 54นะคือไม่ได้อ้วนมากแต่ว่ากล้ามท้องคือช่วงที่เล่นเยอะๆอ่ะมันก็จะลีนกว่านี้แต่ช่วงเนี้ยไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งละนะมันก็คือจะมีแบบย้วยๆหน่อยๆ ย้วยๆหน่อยๆตามประสาสาวๆทั่วไปใช่ไหม ก็มีย้วยๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้อ้วนมากแต่อูเนี่ยก็เป็นคนที่มีสะโพก เป็นคนที่มีสะโพกซึ่งผู้หญิงที่มีสะโพกอ่ะมันก็จะมีปัญหาเรื่องที่สะโพกมันย้อยแต่อูเองอ่ะก็เป็นคนสะโพกใหญ่ขาตรงนี้มีไขมันค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกการปั่นจักรยานแต่สำหรับคนที่ไม่มีจักรยานที่บ้านคุณจะไปวิ่งก็ได้อย่างที่บอกว่าเช้าคุณ cardio ก่อนอู cardio เสร็จแล้วพร้อมการหมักผมไปด้วยด้วยน้ำมันมะพร้าวเพื่อประหยัดเวลาและประหยัดตังค์ในกระเป๋า cardio เสร็จแล้วมาออกกำลังกายกัน20นาทีนะออกกำลังกายกันซึ่งวันนี้จะเป็นการออกกำลังกายท้อง คือเราอยากจะได้ LS เราอยากจะได้แบบให้มันแบบเข้าที่ขึ้นมาใช่ไหมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาเลยแล้วกันนะ นี่ทำแบบนี้ นะ ทำไปพร้อมกันเราจะยกขาด้านข้างขึ้นมาแบบนี้อย่างนี้นะ ข้างละ15ครั้งทำ3เซตโอเคไหม เอาเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะ เมื่อยเหมือนกัน เอาต่อ ข้างต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15จบเซตแรก ขาก็เมื่อย <laughs> มีความเมื่อยขาอยู่เป็นทุนเดิมนะเพราะปั่นจักรยานมานะ โอเคก็พักสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15พอเริ่ม ครั้งที่10ก็จะเริ่มยกขาขึ้นยากนะ เพราะว่ามันก็ตึงตรงนี้ด้วย ซึ่งแบบต้องพยายาม โฟกัสกล้ามเนื้อให้มันโดนตรงนี้ แต่บางทีมันก็ไม่ค่อยโดน เพราะว่าเราเมื่อย <laughs> โอเค ครั้งต่อไป มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5โอ้โห 2 เซตแล้วนะ เสื้อที่มัดไว้ก็หลุดออกมา ตั้งใจจะทำคลิป ไม่มีความพร้อมเลย จะซื้อเสื้อเอวลอยก็ยังไม่ได้ซื้อ เอาเสื้อนี้แหละ มัดก่อนละกัน จะทำอะไรทำเลย ไม่ต้องรอ รักตัวเองไม่ต้องรอ โอเค มา เซตสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 โอ้โห บอกเลยว่า เซตที่3นี้มีความรู้สึก มันร้าวรานมาก โอเค สู้ต่อไป อยากสวย ต้องมีความพยายามนะ เพราะว่า ก็อยากให้ทุกคนสวยอะพร้อมกับการดูแลตัวเองแบบประหยัด แต่เราต้องดูแลตัวเอง โอเคไหมมา เซตสุดท้ายกัน มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 โอ้ ได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องได้เรื่อง โอ้โห เมื่อยใช้ได้ โอเค เสร็จละสำหรับอันนี้ คราวนี้ เรามาที่ อันต่อไปนะ เอาอะไรดีล่ะ อันนี้ละมา อันนี้เป็นการช่วยกระชับช่วงนี้เช่นเดียวกันนะ ถ้าต่อไปเราจะใช้การยกขาขึ้นมา อย่างนี้นะคะ ซึ่งให้ยกขึ้นมาตรงด้านหน้านะคะ ข้างละ 15 เหมือนกัน เราทำ3เซตเช่นเดียวกัน วันนี้เอาแค่2ท่านี้นะคะ โอเค ดูด้านข้างกันไหม นะ อ่ะ ดูด้านหน้าก่อนละกัน เดี๋ยวขออู้พักอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> ยังมีความเมื่อยอยู่ โอเค มา เอาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ให้บอกไม่เมื่อย ลอง ทำด้วยกันทุกวัน นะ ทำไปด้วยกัน ดูคลิปแล้วทำไปพร้อมๆกัน วันหนึ่งเราใช้เวลาในการบริหารร่างกาย ไม่เกิน 30 นาที เต็มที่ absolutely ไม่รวมการปั่นจักรยาน หรือการคาร์ดิโอแบบอื่นในแบบของคุณนะ แต่อันนี้เป็นการบริหารร่างกายเฉพาะส่วนนะคะ โอเค ข้างต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 โอ้โห เซตแรกผ่านไป เซตแรกผ่านไปแล้ว เหลือ2เซตได้ไหม <laughs> ไม่ เราตั้งใจแล้วว่าเราจะทำ3เซต มา เซตที่2 มาด้านข้างนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5โอ้ย เห็นไหมคะ มันจะได้ทั้งกล้ามเนื้อตรงนี้และตรงนี้ แต่อูจะร้าวรานมาก เพราะอู ปั่นจักรยานมา มันก็เลยแบบ เมื่อยมากจริงๆ มา ข้างซ้าย อย่าเฉยๆ สู้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15โอ้ย เดี๋ยวรอบสุดท้าย ทำไปด้วยกัน มีความรู้สึกว่ามันเมื่อย มันเมื่อยจริงๆ นี่ถ้าออกกำลังกายอย่างเดียวนะ แล้วคุมอาหาร แบบที่ไปยิมนะ มันหนักกว่านี้อีก เพราะว่าเคยไปมาแล้ว ดังนั้นคือ เอาแบบนี้แหละ ทางสายกลางในแบบแม่บ้านอย่างเรา ก็คือ กินตัวช่วยไปด้วย แล้วออกกำลังกายที่บ้าน ยิมจะปิด ยิมจะเปิด ไม่สน วันนี้วันแรกของคลิป ไม่มีความพร้อมอะไรเลย แต่คิดว่าโอเค ฉันอยากทำ อย่าคอมเมนต์แรงนะ <laughs> มีความตั้งใจอยากให้ทุกคนสวยไปด้วยกัน โอเค เซตสุดท้าย มา 1 2 3 4 5 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอ้ย ข้างนี้จบแล้ว เหลือข้างนี้ เนี่ยคลิปในห้องนอนนะ เพราะว่าข้างนอก ลูก work from home มีความเขินลูก อัดคลิปในห้องนอนละกัน ไม่รู้ลูกจะไปเจอใน YouTube ไหม ช่องของแม่ อย่าอายเพื่อนนะลูก นี่แหละเคล็ดลับความสวยของแม่ ต่อ อย่าอู้ รอบสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 โอ้ โอเค เราทำได้ เราทำได้แล้ววันนี้ โอ้ ได้เหงื่อ มีความได้เหงื่อนะ ดูสิ ดิฉันก็จะไม่หยุดขยับไปขยับมานะ มีความได้เหงื่อ บอกเลยว่า อันนี้ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนนะจ๊ะ แนะนำว่าคุณต้องคาร์ดิโอด้วย เลือกอาหารด้วย เราปักหมุดจะสวยไปด้วยกันนะ แล้วเดี๋ยวพอของมา เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ดูไว้ดูไว้ นี่ดูไว้นะ ว่าวันนี้มันเป็นแบบนี้ แล้วเราจะบอกว่า เราจะคุมอาหารแบบธรรมดา ไม่คุมอาหารแบบ ยากๆ เหมือนที่เราเคยทำ คือเราเป็นคนหนึ่งที่เป็น เหมือนคนที่ลดน้ำหนักมาด้วยหลายๆวิธี ด้วยการคุมอาหารเป๊ะๆลีนๆ เราเคยทำมาแล้ว แต่เรารู้สึกว่าบางทีมันไม่ง่ายในการใช้ชีวิต แล้วเราก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เท่าที่เรารู้จักมา ก็ยังไม่รู้ซึ้ง เดี๋ยวต้องศึกษาเช่นเดียวกัน แต่ว่าอยากลองด้วย โอเค โปรไฟล์เขาดี ราคาไม่แพงมาก แต่สำคัญคุณต้องดูแลตัวเองด้วย อย่างที่บอก จะให้อะไรมาช่วยคุณโดยที่คุณไม่ทำอะไร เป็นไปไม่ได้ โอเค วันนี้จบคลิปกันเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำสระผมนะ แล้วก็ทำงานของเราทางหน้าคอม เพราะเราทำงานที่บ้านนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้คลิปต่อไป มาออกกำลังกายด้วยกัน ก่อนมาบริหารร่างกาย คาร์ดิโอกันมาก่อนนะ จะได้ผลมากกว่า โอเคไหม สู้ๆ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย